ครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผมซุปเปอร์ลัคกี้ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สามสิบสี่แล้วเนาะในการเล่นนะเพื่อปั่นตัวละครโยริจิ สิบสาม ดาวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราจะมาตะลุยด่านสำรวจกันนะครับณวันนี้เนี่ยเราสามารถผ่านแคมเปญถึงด่านที่ สี่สิบขีดแปด แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด่านแคมเปญนะ
いい持病になったよ。
ในส่วนของสำรวจเนาะด่านสำรวจที่
いい。
เอ็ดนะก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าด่านที่เอ็ดเปิดแล้วเราก็ไปทำกันสักหน่อยนะครับซึ่งของรางวัลนะมีเจ็ดชิ้นนะครับนั่นก็คืออย่างแรกเลยก็เป็นพวกอะไหล่นะนะหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นอะไหล่ที่อัพระดับ artifact ที่เราใช้จริงๆนะครับอย่างเช่นถ้าหากเรามีในส่วนของต้มหูใหม่อันนึงนะเราก็สามารถใช้เศษสองอันนี้นะอ่าเศษสีเหลืองกับสีนี่ฮะสีเหลืองกับสีแดงอันนี้นะสามารถที่จะไปอัพระดับดาว artifact ที่เราต้องการใช้ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของอันที่สามอันนี้คือคามาโมโกะเนาะอันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการอัพ skill พวกสัตว์เลี้ยงเนาะหรืออัพพวกเอ่อ status เพิ่มเติมเนาะของสัตว์เลี้ยงนะครับอ่านะแล้วก็อันนี้คืออัพระดับเลเวลเนาะของสัตว์เลี้ยงนะครับปลาทูนะอ่าผมเรียกว่าปลาทูแล้วกันนะอ่าคล้ายๆกันนะก็หินเหลืองเนาะหินเหลืองนะตอนนี้ก็คือมีเยอะเนาะได้จากอะไรหลายอย่างนะได้จากในส่วนของเอ่อในส่วนของฝึกอบรมนะอบรมเสาหลักก็ได้นะครับเราก็ได้จากในส่วนของกิจกรรมต่างๆก็ได้เยอะแยะนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะได้จากในส่วนของเลือดมุซันเนาะการตีบอสกิลที่เป็นบอสเลือดก็คืออวตารอากาศะบอสในส่วนของเอ่อเกโกะนะครับหรือแม้เทนงูนะพวกนี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของหินเหลืองเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของหนังสือเคนโดแล้วก็เพชรอีก หนึ่งพันหกร้อย เพชรนั่นเองนะครับสำหรับอ่าเราก็มาลุยกันนะสำหรับด่านที่สิบเอ็ดนะไปก่อนนะไปก่อนนะอ่านะไปก่อนเลยนะ <laughs> ด่านไปก่อนนะครับอ่าเรามาดูตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนนะอ่าด่านไปก่อนด่านไปก่อนเอ้ามาตรงนี้เหรอด่านไปก่อนมาถึงก็มา <laughs> มาเจอด่านอันนี้เลยเนี่ยด่านไปก่อนแต่ว่ามาถึงก็เจอด่านน้ำแข็งเลยนะอ่าก็ตีไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ตีไปก่อนนะครับอ่านะฮะได้กล่องแรกเนาะโอ้โหมันหมกไหมจริงๆนะถ้าไม่ตีตัวนี้นะก็เรียบร้อยนะเราก็ข้ามไปก็หานะหาแบบนี้นะหิวก่อนหิวก่อนนะเออมีหมกเม็ดด้วยนะต้องตีมตีมอนก่อนเนาะถึงจะได้ของอะเนาะเออนะอุ้ยตัวเราตายเลยเนี่ยโอ้โห โหไม่ธรรมดานะสำหรับในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของตัวละครไอ้ monster นะ อุ้ยที monster ไม่ไม่ธรรมดานะสำหรับอันนี้นะผมว่านะเนี่ยเออ โหดนะเนี่ย เอาเรื่องเลยนะ ผมก็ตีให้หมดเลยแล้วกันนะ นี่ครับมันมีคัมภีร์นะนะคัมภีร์เพื่อเพิ่ม status ให้เราด้วยนะ ผมจะทำยังไงเนี่ย ฮีโร่ของเราเนาะโอ้โหตายกันเป็นเบือเลยนะ อืมนี่ฮะได้มาอีกกล่องนึงนะ อืมได้สามกล่องแล้วนะ อยู่ตรงนี้ก็ได้สามกล่องแล้วอ่ะ อ่าไปต่อไปต่อนะฮะ อ้าวแล้วฮะ หมดแล้วเหรอครับ ก็เหลืออีกสามอันนี่นาแล้วมันไปไหนต่อล่ะคราวนี้ อ่าฮิวซะหน่อยนะฮะ อ๋อ มีประตูตรงนี้ โอ้โหนะ ลึกลับลึกลับนะ โอเคมามานะฮะ เอ่อ ขอดูให้เต็มก่อนนะ เรากล่องตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า นะครับ ก็เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ อีกสองอันเนาะนะฮะ โอเคครับ เข้าไปเข้าไปนะ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เปิดก่อน เปิดก่อนนะ พลาดพลาดพลาดนะฮะ โอ้ เข้าไม่ได้ เอานะฮะ อันสุดท้ายเข้าไม่ได้ครับ สงสัยต้องห้ามตีเนาะ <laughs> ห้ามตีนะ ห้ามตีนะ เอาออกใหม่เข้าใหม่เนาะ จะไม่ตี monster แล้วนะ ก็จะเข้ามาเลยนะครับ อ่า นะ ไม่เป็นไรนะ รีใหม่ รีใหม่ครับ เออ ตรงมาตรงนี้เลยเนาะ เข้ามาเลยครับ โอ้โห ง่ายง่ายดายนะ ฮึบ เข้ามาเลยครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ นี่ฮะ เข้าแล้วมันมีปัญหาใช่ไหม เหมือนกับว่าตี monster มีปัญหาก็ไม่ต้องตีนะ <laughs> นะฮะ ก็มาลุยเลยนะ แต่ว่าเราต้องเข้าสองรอบนะครับ อืม เอ้า นะฮะ เหลืออะไรครับเนี่ย โอเค ครบแล้วเนาะ เรียบร้อยนะ แต่ว่ามัน มันไม่เหมือนกับเขาเลยนะ มันไม่บอกสำเร็จหมดแล้วเนาะ เออ มันกลายเป็นว่า มันไม่บอกนะ อันนี้ครบแล้วนะ <laughs> ครบแบบงงๆนะเพื่อน <laughs> โอเคนะ ก็ครบเรียบร้อยนะครับ สำหรับ เอ่อ ด่านสำรวจเนาะ ก็ เจอด่านสิบสองเนี่ย ผมต้องผ่านด่านตรงนี้นะ สี่สิบเอ็ดขีดห้าสิบ นะ อีกยาวไกล ยาวไกลนะ รอให้โยริจินะ สิบเอ็ด ดาวก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะผ่านนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับแคมเปญเนี่ย ผมต้องจัดทีมสองทีมเพื่อจัดการนะ ผมคิดว่าตัวละครเนี่ยนะครับ ที่อีก อีกอันนึงเนี่ยเขาเรียกว่านะ ตัวละครอีกทีมนึงเนี่ยน่าจะต้องแข็งแกร่งพอสมควรเนาะนะฮะ
いい修行になったな。
โยริจิไม่มีปัญหาหรอกสามารถจัดการได้แหละ แต่ว่าทีมอีกทีมนึงเนี่ยน่าจะตึงอีกนิดนึงนะ ถึงสามารถไปต่อได้นะครับ
いい修行になったな。
โอ้น่าเสียดายนะ มันแบ่งเป็นสองทีมเงี้ยไม่งั้นยาวๆนะ ยาวๆนะฮะ เอ่อ สำหรับในส่วนของ เอ่อ ไอดีนี้เนาะ โชคดีหน่อยนะ ได้ ได้กิลที่แบบตอนนี้ก็เขาเรียกนะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะสำหรับกิลนะ เพราะว่า จากสงครามกิลด์เนี่ยที่ตอนเริ่มเล่นมาเนาะคือไม่เคยได้เข้าร่วมเลยนะครับสำหรับสงครามกิลด์เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยพอเข้าร่วมแล้วเนี่ยนะต้องขอบคุณมากๆนะสำหรับเอ่อเพื่อนๆนะที่เข้ามาในส่วนของเซิร์ฟ สี่สิบแปด นะแล้วเข้ากิลด์มานะแล้วก็ช่วยกันต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นกิลด์หลากหลายกิลด์เนาะที่คนละเซิร์ฟกันนะมาตีกันนะซึ่งนะเอาชนะมาตลอดนะครับสำหรับอันนี้ได้แต้มมา เจ็ดพัน ทุกครั้งนะตอนนี้นะเออนะก็ชนะมาโดยตลอดนะครับก็ได้มาเยอะเนาะเพื่อที่จะอัพในส่วนของ skill guild นะณปัจจุบัน skill guild เนี่ยนะก็เกือบเต็มแล้วมั้งนะเกือบเต็มแล้วอันเนี้ยสุดท้ายเนี่ยก็เหลืออีกสามนะแล้วก็ปรับปลายนะปรับปลายเนี่ยนะปรับปลายอีกนิดหน่อยนะอีกนิดหน่อยก็เต็มในส่วนของนักล่าแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะอ่าต่อมาที่ผมคิดจะทำนะนั่นคือสายกัปตันนั่นเองนะนะเพราะว่ามีในส่วนของเทนเยนเสียงเนาะก็สำหรับในส่วนของส่วนกัปตันเนี่ยผมคิดว่ามีหลากหลายตัวเนาะที่โหดๆเนาะยิ่งตัวใหม่นะที่ผมทำการรีวิวนะของคุณเอ่อเฮียวกะไปนะตรงนี้นะโหดจริงๆนะนะเอามาเสริมทีมได้นะสำหรับกัปตันนะอ่านะตอนนี้ก็ได้เยอะนะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยก็ เออตอนนี้นะฮะก็ รางวัลกิลได้ เจ็ดพัน นะแล้วก็ส่วนรางวัลในส่วนของเอ่อ ตีลุยเนาะตีบอสลุยตีบอสอสูรนะครับก็เป็นที่หนึ่งเนาะก็ได้เก็บพวกแต้มพวกนี้ได้ซึ่งแต้มพวกนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปแลกในร้านค้าได้นะก็จะมีในส่วนของเหรียญเงินนะครับแล้วก็เหรียญทองด้วยนะครับสิ่งสำคัญนะต้องดูนะครับว่าเพื่อนๆนะครับใน ไอ ดี ของเพื่อนเนี่ยขาดเหลืออะไรบ้างนะอย่างเช่น ไอ ดี อันนี้เนี่ยขาดเหลืออะไรนะอะไรเพื่อทำตัวเก้าดาวสิบดาวนะเพื่อที่จะทำโยริจิสิบเอ็ดดาวให้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในส่วนตรงนี้นะนอกจากที่ในส่วนของหินเอ่อใช้ในส่วนของเหรียญเงินนี่นะครับในการซื้อผงเวทมนต์เอ่ยนะครับหรือว่าในส่วนของกล่องเนาะนี่กล่องพวกนี้เนาะ หีบสมบัตินะหีบสมบัติอ่าหีบสมบัติตรงนี้นะครับแล้วก็หนังสือเคนโดเนี่ยนะก็จำเป็นเนาะสิ่งสำคัญอีกอันนึงนะก็คืออะไรนะอะไรซึ่งอะไรหกดาวนะฮะตอนนี้ สองพัน ได้สอง สองร้อยเท่านั้นเองนะห้าอันเนี่ยผมซื้อไปเลยนะไม่ต้องคิดนะเพราะว่าในส่วนอะไรหกตัวหกดาวนี่นะมันต้องใช้ห้าดาวสองตัวนะครับแล้วก็ใช้ห้าดาวเหมือนกันสองตัวเนาะแล้วก็ใช้อีกสี่ตัวที่ที่แบบเป็นธาตุเดียวกันเนาะนะครับซึ่งใช้อะไรเยอะมากนะรวมๆแล้วเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยคือหกตัวนะนะครับนะหนึ่งหกตัวเนี่ยคือสองร้อยทองนะเหรียญทองนะถือว่าคุ้มมากๆนะและอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของตรงนี้ครับนี่นะในส่วนของ เอ่อถุงนะนี่ในส่วนของนักดาบนะถุงเก้าดาวนะเก้าดาวก็สำคัญเหมือนกันใช้อะไรเยอะเหมือนกันนะแต่โฟกัสไปในส่วนของหกดาวก่อนแล้วกันนะเพราะหกดาวเนี่ยห้าตัวเลยนะครับสำหรับการอัพตัวละครนั่นเองนะก็ไปแลกกันนะครับนี่ก็คิดว่านะถ้าหากว่าสัปดาห์นี้นะ นะครบ หกพัน นะคิดว่านะจะสามารถแลกเก้าดาวได้หนึ่งกล่องแน่นอนเขาแน่นอนครับโยริจิอาทิตย์หน้าเนาะดองของไว้แน่นอนว่าสามารถทำสิบเอ็ดดาวได้เผลอๆทำสิบสองดาวได้เลยนะนะเราดองของไว้อยู่นะอีกอาทิตย์หนึ่งนะแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการอัพระดับดาวเนาะนะในส่วนของกิจกรรมนี้มันจะได้กล่องรูนสองกล่องนะอันนี้สองกล่องเนี่ยผมจะเอาไปใส่ในส่วนของเทงเงียนเสียงนั่นเองนะเพื่อให้โหดขึ้นนะครับเออนะฮะก็สำหรับต่อมานะก็เป็นปาร์ตี้ฮันจิโร่เนาะที่บอกไปนะก็เลือกนะฟรีเนาะ เน้นฟรีเนาะนะ จะเห็นว่าในส่วนของเพชรนะเพชรของ ไอ ดี นี้นะ วี God นี่นะจากตอนนั้นเนาะวัน สองพัน สามพัน นะตอนนี้กระโดดมา หกพัน นะฮะเออเราไม่ได้ทำอะไรเนาะเราทำกิจกรรมทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ quest นะ quest เอ่อ quest รายวันนะ quest ประจำสัปดาห์นะครับอ่า quest ประจำสัปดาห์อะไรอย่างอื่นมากมายนะ quest ประจำสัปดาห์นี่ครับเอ่อ quest รายวัน quest ประจำสัปดาห์เราทำครบนะครับแล้วก็ซองสำเร็จเนี่ยมันได้อยู่แล้วเนาะทำได้ครบนะเรื่อยๆไม่ต้องแบบ แบบถ้าเราต้องการเพชรเราก็ทำให้มันครบนะเราก็มาดูว่าอันไหนมันใกล้นะที่จะสามารถผ่านได้นะครับอ่านะฮะเราก็มาดูกันนะยิ่งอัพตัวละครนะนี่นะแปดดาวยี่สิบเอ็ดตัวก็ได้สองร้อยนะเจ็ดดาวอีกสามตัวเนี่ยผมก็ได้อีกห้าร้อยนะนี่นะแล้วก็ถ้าหากว่า เอ่อถ้าเป็นสิบดาวล่ะถ้าเป็นสิบดาวนี่สิบดาวอีกหนึ่งตัวนะก็ได้อีกห้าร้อยแล้วเห็นไหมเก้าดาวอีกสี่ตัวก็ได้ห้าร้อยแล้วหกดาวอีกโอ้ยเยอะนะหกดาวเยอะนะนี่ห้าดาวอีกเท่าไหร่ห้าดาวอีกอีกแปดตัวนะก็ได้ ห้าร้อยแล้วนะหมายความว่าการหาเพชรเนี่ยมันก็ไม่ยากเนาะสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะผมบอกได้เลยนะผมมึนนะเมื่อวานเนี่ยบอกว่าเอ้ยทำไมไม่มีกิจกรรมเอ่อจบสัปดาห์ล่ะอ้าวเพราะว่ามันศุกร์ไงครับเพื่อนๆ <laughs> ผมหยุดไง <laughs> ผมก็คิดว่านะเป็นวันเสาร์นะเออมันมานะมันมามานะครับก็เลือกนะนี่ก็เลือกอ่าผมจะเลือกในส่วนของอะไรครับที่เราวางแผนไว้คือเลือกในส่วนของธาตุลมเนาะธาตุสีเขียวนี่นะเราเลือกไปเลยนะธาตุสีเขียวแล้วอันนี้เพชรแน่นอนนะต้องเลือกเพชรนะแล้วสุดท้ายนะผมเลือกในส่วนของนี่ครับเอ่อคัมภีร์แดงนะแล้วแต่นะใครจะเลือกในส่วนของตรงไหนก็ไม่ผิดเหมือนกันนะนะแต่ว่าอันที่ผิดนะผมคิดว่าสองอันที่แบบมันมีทั่วไปที่เราสามารถหาได้แล้วก็คือคัมภีร์ม่วงนะฮะแล้วก็ในส่วนของชิปธรรมดานะเอออันนี้ไม่ควรแลกนะควรจะแลกในส่วนของนี่ครับนี่ในส่วนของตั๋วนะแล้วก็ในส่วนของเหรียญ super spin นะแล้วก็อันนี้ครับคัมภีร์แดงเนาะอีกสองอันไม่ต้องแลกนะอ่ะก็เลือกไปนะเออโอเคนะก็ตอนนี้คัมภีร์แดงของผมเองนั้นเนี่ยก็หลังจากเปิดไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอันเนาะก็คิดว่าอีกสองอาทิตย์น่าจะทันสามร้อยนะก็ได้รูนมาอีกสี่นะเออนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเทงเงินเสียงนะก็จะได้รูนครบถ้วนอีกแล้วเนาะสี่อันพอดีเนาะเออเรียบร้อยครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นเป็นไปตามแผนนะนะครับ ในส่วนตรงนี้นะเออแน่นอนครับพวกกิจกรรมพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ผมคิดว่าอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะสำหรับการตีเออบอสเสาหลักนะนะก็จำเป็นเหมือนกันนะ เราเน้นอะไรครับในส่วนของบอสเสาหลักนะ อย่าลืมว่า damage ของเราไม่ได้เยอะนะ เราเน้นในส่วนของการตีครบทุกตัวนะนี่ครบทุกตัวนะ ผมก็ตีครบทุกตัวเลยนะ อันดับที่สี่ร้อยอะไรก็ว่าไปนะ ไม่เป็นไรนะ เราตีไว้นะนี่นะครับ นี่เราตีไว้เพราะว่าอะไรครับ ถึงแม้ว่าเราได้อันดับนะ แต่เราได้ตีเนี่ยนะครับ เราก็ได้ในส่วนของนี่ครับ อ่าหินหยาบพันอันแน่นอนนะครับ แล้วก็กล่องเนาะหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ rune rune นี่นะสองอันนะ rune เราเรียกว่าอะไร rune สีฟ้านะ rune สีฟ้าและแร่หายากอันนี้นะ ได้แน่นอนนะ ไม่ใช่สิเราต้องได้แค่เออเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะนะแล้วดูสีฟ้าหนึ่งอันนะ แต่ว่าหนึ่งอันเนี้ยถ้าเราตีครบห้าอันเนี่ย อันนี้เราได้ห้าอันนะครับ อันนี้เราได้ประมาณเกือบเกือบห้าพันเนาะเกือบสี่พันได้เนาะนะสี่พันกว่านะนะตรงนี้เกือบห้าพันได้นะ หินหยาบนะครับ แล้วก็เนี่ยได้อันละกล่องเนาะนี่กล่องนี้เนี่ยกล่องพวกนี้นะเออนะได้กล่องนึงนะกล่องกล่องกล่องก็เป็นหกอีกหกกล่องแต่คนละสายนะ ก็รวบรวมไปเนาะแน่นอน damage ไม่เยอะนะ แต่เราเลือกที่จะตีทุกตัวนะเราได้ของรางวัลครบถ้วนแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็สำหรับการตกปลานะ ก็อย่าให้พลาดนะ auto ไปก็ได้นะ auto นะสำหรับเล่มใหม่ๆเนี่ย auto ไปเอาเป็นเอา <laughs> มันมาเองอ่า auto ไปเรื่อยๆนะนี่ auto นะครับ แล้วก็ auto ปลาเนาะนี่ฮะ อ่าเลือกให้หมดนะครับ แล้วก็ไข่มุกเนี่ยก็ควรที่จะเก็บเหมือนกันนะ ในส่วนของไข่มุกนะอ่าก็มาเก็บไข่มุกนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสตกปลาได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้อ่าห้ามลืมห้ามลืมนะ ในส่วนตรงนี้ครับ ก็ แล้วก็ร้านค้านะก็แลกพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็วันนี้เนะเราจะมาลงอีกด่านสุดท้ายนะที่เราจะลงกันนะ นั่นก็คือในส่วนของด่านการทดลองนั่นเองนะครับอ่าเราก็เลือกโยริจินะอืมนะครับ นี่ครับเราก็ได้เพชรนะ แล้วก็เรามาซื้อของตรงนี้ได้นะ นี่เราก็ซื้อแน่นอนครับ เลือกซื้อในส่วนของตั๋วเนาะนะ ตั๋วตี arena นะครับอ่าเก็บไว้นะดองไว้นะเผื่อมีกิจกรรมหรือว่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเน้นนะสำหรับการซื้อนะ เน้นในส่วนของการใช้เพชรแค่ในส่วนของตั๋ว arena เท่านั้นนะครับ แล้วอย่างอื่นเนี่ยซื้อเป็นเงินในเกมเท่านั้นนะนี่เงินในเกมนะนี่ เราก็เลือกซื้อไปนะนะครับ เพราะว่าเงินในเกมมันหาได้ไม่ยากเนาะแต่ว่าเพชรหายากนะ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าหากว่ามันยังยังรอ delay อยู่เดี๋ยวก็รอนะ ผมเคยกดแบบรัวๆนะ มันไปซื้ออย่างอื่นมานะ <laughs> ใช้เพชรด้วยนะ โอ้โห ผมรู้สึกแบบโอ้เครียดเลยนะ ใช้เพชรนะนะครับ อย่างที่บอกนะเพชรเราซื้ออย่างเดียวเนาะนั่นก็คือในส่วนของตั๋ว พี วี พี นั่นเองนะครับ อ่านะฮะอันนี้หวานเจี๊ยบนะ <laughs> ซื้อทองได้ตั๋วนะอ่าเรามาลุยกันดีกว่านะโดยใช้โยริจินะครับตอนนี้นะ อ่าได้หินเหลืองมาเนาะ ตัวละครก็ตึงเหมือนเดิมนะ ด่านก็ตึงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนั้นไม่ถึงนะ อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบหกนะฮะ โอ้ได้หินเหลืองอีกแล้วนะ โยริจิของเราก็โหดขึ้นนะเพราะว่าได้ในส่วนของ skill กิลเนาะนะครับในในส่วนของนักล่านะได้ได้ทางเลือดมานะครับแล้วได้พลังโจมตีในส่วนความเสียหายมาเพิ่มนะ นะครับ อ่าได้ตั๋ว พี วี พี นะครับ อ่าข้ามนะข้ามนะครับ
何だと思っている。
褒めてやってもいい。褒めてやってもいい。十年生成褒めてやってもいい。褒めてやってもいい。
มีความรู้สึกนะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้พวกเอ่อของฟื้นฟูนะครับเช่นข้าวปั้นอะไรเยอะมากเท่าไหร่เลยนะตอนนี้นะครับ แต่ครั้งก่อนเนี่ยเราแพ้ตรงด่านที่ห้าร้อยหกเอ้ยร้อยห้าร้อยแปดสิบหกกันนี่นะนะ อ่าข้ามได้สบายๆเนาะจัดการได้นะ อ่าได้ตั๋ว พี วี พี มาห้าอันนะครับ อุ้ยเกือบตายนะ โอ้ประมาณไม่ได้เลยนะ อ่าครบนะ ผมนำไปฮิวนะ ครบนะครบหกร้อยนะวันนี้ครบหกร้อยเรียบร้อยนะฮะโอเคครับก็สำหรับด่านนี้เนาะเราก็เลือกซื้อนะในส่วนของใช้เพชรนะเพียงแค่ในส่วนของตั๋วนะ พี วี พี เท่านั้นนะครับแล้วอย่างอื่นเราก็ใช้ทองในการซื้อนะนะห้ามห้ามกดรัวๆนะถ้ากดรัวๆเนี่ยบางอันทีอาจจะพลาดได้ต้องมีสตินิดนึงนะผมเคยแบบว่ากดรัวมันไม่มาสักทีกดอีกทีนะเรียบร้อยนะได้ใช้เพชรนะดีนะไม่ใช้ใช้แค่หกร้อยเพชรนะไม่ใช้สองพันห้าร้อยเพชรนี่คือแบบกุ้มเลยนะ นะโอ้โหนะเพชรหายากนะเพชรหายากนะ <laughs> ตอนนี้เพชรก็ร่อยหรอลงแล้วเนาะจาก หกพัน ก็เหลือ ห้าพัน แต่ผมก็สบายๆนะเพราะว่าเราได้ในส่วนของอะไรครับในส่วนของตั๋วมาเยอะทีเดียวนะเนี่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอันนะนะมาทำ quest นะซึ่งการทำ quest ในสัปดาห์นี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องใช้นั่นคือในส่วนของผ่านนะแล้วแต่นะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอออันนี้ยังคุ้มอยู่นะในส่วนของ super chip อันนี้นะยังคุ้มอยู่ก็เออเล่นไปให้ได้เล่นไปก็ได้นะได้ได้ super chip เยอะนะนะครับก็ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วได้อันนี้เนาะอ่าอะไรเอ่ยนะสุ่มนะไม่ให้เลือกนะครับถ้ามีอะไรเอ่ยนี่คือสุ่ม เอส เอส อาร์ ระดับสูงนะครับเออสุ่มนะถ้าดวงดีก็ได้ตัวที่เราต้องการนะแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะก็ได้อะไรมาอัพตัวละครของเรานะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ มีอะไรล่ะที่เราอ๋อในส่วนของตรงนี้ผมขอทิ้งท้ายนิดนึงนะสำหรับ super spin นะครับก็เห็นผมใช้แล้วนะฮะแน่นอนผมบอกไปแล้วล่ะนะฮะใช้สี่สิบนะเน้นย้ำนะใช้สี่สิบอันก็พอนะเพราะว่าจะบอกว่าในส่วนของตา เอส เอส เนี่ยหายากทีเดียวนะนะครับในส่วนตรงนี้ได้ยี่สิบอันนะแล้วก็ได้เพชรด้วยนะนะแล้วก็ได้ส่วนตรงในส่วนของชิ้นส่วนเพื่อที่จะเอามารวมเป็น artifact สีเหลืองนะครับแล้วก็เอามาอัพระดับดาว artifact ได้นะครับอันนี้สี่สิบผมว่าคุ้มสุดแล้วนะ น้อยๆแล้วก็ได้เพชรได้ตาเนี่ยผมว่าคุ้มนะ สี่สิบ ครั้งพอเนาะก็ดองกันต่อไปนะสำหรับในส่วนตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ดองได้ร้อยกว่าอันแล้วมั้งนะสำหรับในส่วนของ super spin นะอ่า super chip นะในตัวนี้ตรงนี้นะเราก็แค่นั้นพอนะ สี่สิบ พอนะอันนี้สิบเหลืออีกสามสิบผมก็พอละผมก็หยุดแล้วนอกจากตรงนี้ได้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้ทำ quest ในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของบริษัทนะจัดการนี่นะ เราก็ได้ในส่วนของตรงนี้นะ เออนี่นะ มันก็จะมีการใช้นะเดี๋ยวไม่ได้เปิดมั้งเนี่ย มันจะมีการใช้ตรงนี้ครับข้างบนนี้มันจะมีการใช้ super spin นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ quest นะ quest ในส่วนของสัปดาห์เนาะใช้ super spin นะห้าครั้งนะ ก็ ไปคำนวณดูนะ สัปดาห์นี้นะก็สิบใช่ไหมครับแล้วก็วันอังคารหรือวันจันทร์นี่แหละก็มันจะรีเนาะเราก็มาใช้อีกทีนึงเนาะมันก็ได้ทำ quest ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับอ่านะ ก็สำหรับนะวันนี้วันที่ สามสิบสี่ เนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ หวังว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ